สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเอาล่ะวันนี้มาพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยยังมีประเด็นให้ถูกพูดถึงกันเยอะนะครับสำหรับกรณีต่างๆของวงการของเราก็ต่อเนื่องครับกับเหตุผลเรื่องราวนะครับเมื่อวานทำข่าวไปเรื่องสนามหญ้าเทียม ที่ เอ เอฟ ซี ประกาศแบนนะครับไม่ให้ใช้สนามหญ้าเทียม เอ เอฟ ซี ก็มาเปิดเผยนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเกมของไทยซะทีเดียวนะครับแต่เพียงแต่ว่ามีการคุยกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับ เอ เอฟ ซี ถึงเรื่องการยกเลิกสนามหญ้าเทียมครับแต่เพิ่งจะมาประกาศวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนหลังไทยแพ้หนึ่งวันเท่านั้นเองเขาก็บอกว่าจะเริ่มใช้ในเดือนสิงหาคมเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าต้องการยกระดับมาตรฐานฟุตบอลเอเชียเนื่องจากที่ผ่านมาเห็นคุณภาพและความสม่ำเสมออันเกิดจากสนามที่แตกต่างกันจึงจำเป็นต้องมีมาตรการนะครับต้องมีมาตรฐานด้วยให้พื้นผิวสนามนั้นสูงขึ้นนอกจากนั้นก็ยังเป็นการปกป้องนักเตะระดับอาชีพรักษาความสมบูรณ์ในการแข่งขันก็เริ่มสิงหาคมนี้ซึ่งคำถามในหัวก็ยังเจ้าบอสซี่โตนคอยบอกพ่อใหญ่คอยเตะแล้วเจ้าเจ้าประกาศเกิดแต่กับกูอีหลีครับมันน่าโมโหตรงนี้มันเกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบครับไม่เริ่มก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ล่ะมาประกาศกลางคันแบบนี้เสียเปรียบมหาศาลกลัวนักเตะบาดเจ็บเออแล้วพวกที่เตะไม่ได้แล้วไม่บาดเจ็บเหรอนี่เราโชคดีนะที่ไม่มีผู้เล่นเราบาดเจ็บเนี่ยการจะทำอะไรมันก็กักไปหมดเลยนะครับนั่นคือเหตุผลของ เอ เอฟ ซี ก็เราพลาดไปแล้วนะครับหลังจากนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอทิศทางจะเป็นยังไงนะมาดามยังดูเงียบอยู่เลยก็แน่นอนครับที่มาดามเงียบก็มีเหตุผลเหมือนกันเพราะล่าสุดนั้นอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวินนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มาเปิดเผยครับว่าสมาคมรับรู้นะและรับฟัง feedback จากแฟนบอลอยู่เสมอเพื่อนำมาเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลในการปรับปรุงทีมชาติแต่ว่าการทำงานของอิชิอิเนี่ยเราคงไม่ไปก้าวก่ายเพราะเขาได้วางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการสร้างทีมเพื่ออนาคตฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางซึ่งอาจจะไม่เป็นดั่งใจของกองเชียร์บ้างแต่ขอให้ใจเย็นนะครับสมาคมจะยังไม่ก้าวก่ายหรือแทรกแซงใดๆให้อิชิอินั้นกดดันแล้วก็ให้อิสระในการทำงานเต็มที่เอาไว้รอจบเอเชียนคัพเสียก่อนเราจะได้เข้ารอบหรือไม่ได้เข้ารอบจึงจะมีการประเมินผลงานกันอีกทีว่าจะเอาอย่างไรทุกอย่างเราเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลก็โปรดเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยก็เช่นเดียวกับทากากินิชิกายะจาก ยู ยี่สิบสาม นะครับก็จะมีการประเมินผลงานกันหลังจบซีเกมแต่ตอนนี้ให้อิสระเต็มที่แล้วก็ยืนยันครับว่าแอนโทนีฮัสซันไม่ได้มารอเสียบอิชิแน่นอนเพราะทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันโดยตลอดครับฝ่ายเทคนิคทั้งหมดก็จะมีการประชุมหารือกันถึงการพัฒนาแนวทางว่าจะไปในทิศทางใดนะฉะนั้นแฟนๆของอิชิก็สบายใจได้ในแง่ของแอนโทนีฮัสซันหรือการปลดอิชิณเวลานี้ครับถ้าตามที่อาจารย์หรั่งพูดเอาไว้ก็หลังจบเอเชียนคัพนะครับก็ จบเอเชียนคัพนะครับจะเป็นปีหน้าเลยนะที่ไทยเจอเติร์กนัดสุดท้ายในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมีนาปีหกเก้าก็จะได้รู้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับบางทีอาจจะรู้เรื่องตั้งแต่ปีหกแปดนี้เลยก็ได้เราเจอไทเปสองเกมแล้วก็เจอศรีลังกาอีกหนึ่งเกมอาจจะมีการพลิกผันในโค้งนี้นะฮะเพราะเติร์กไปเจอศรีลังกาสองเกมนะฮะซึ่งมองว่าไม่ง่ายแต่ถ้าเจอเติร์กผ่าไปได้ยังไงไทยก็ต้องกดดันตัวเองอยู่ดีซึ่งกว่าจะถึงเดือนตุลาคมนะครับเราก็น่าจะได้ขุมกำลังหลักกลับมาเพราะว่ากำหนดการของศุภณัฐเหมือนตาออกมาแล้วนะครับศุภณัฐมีกำหนดการกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงเดือนกันยายนนะครับกลางเดือนพอดีจะเป็นช่วงกลับมาใหม่ๆแล้วก็จะลงแข่งขันสำหรับทีมชาติไทยในช่วงต้นเดือนครับวันที่เก้าเดือนตุลาคมคิงคัพดูแล้วอย่าเพิ่งเรียกศุภณัฐมาครับแม้ว่าจะพร้อมในช่วงนั้นนี่ขนาดเปิดลีกเนี่ยเขายังกลับมาช่วยทีมไม่ทันเลยนะเออก็ต้องดูด้วยว่าการกลับมาของศุภณัฐจะฟอร์มแจ่มเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าเจ็บนานเกินคาดนะถ้าเกิดการฉีกขาดก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมยากเหมือนกันไม่คิดว่าเขาจะพักนานขนาดนั้นนะคือปิดลีกไปก็เหมือนธรรมดาใช่ไหมแต่จริงๆแบงค์พักนานมากตั้งแต่เกมกับแบงคอกเดือนเมษายนนะห้าเกือบหกเดือนฉะนั้นหลายคนก็คาดหวังว่าโอ้ยเราได้แบงค์กลับมาแล้วน่าจะสบายใจว่ะเอเชียนคัพจริงๆอาจจะเรียกได้ว่ายังไม่สบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเรายังไม่รู้ฟอร์มในวันนั้นของศุภณัฐว่ากลับมาแล้วจะเป็นยังไงหรือจะเจ็บซ้ำอีกหรือเปล่าฉะนั้นทางด้านปีกขวาเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งในสถานะปัจจุบันนะสถานภาพของเราปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่แน่นพอนะครับอย่างเจริญศักดิ์เนี่ยดูแล้วฟอร์มไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมต้องมีแมตช์ลงเล่นเพิ่มเติมอีกต่อให้หายเจ็บกลับมาก็ตามนะครับฉะนั้นหลายๆคนก็ไปคาดหวังถึงว่าปีกทางด้านฝั่งขวาเนี่ยอาจจะมีการเรียกเอราวัณกาดิเย่กลับมาหรือเปล่าเอาไม่ใช้คำว่ากลับมาสิเพราะว่าเอราวัณยังไม่ได้เข้าสู่ชุดใหญ่เลยนะครับต้องบอกตรงนี้ว่าเป็นไปได้ยากนะมันใช่อยู่ถ้าอิชิอิจะเลือกที่จะเสี่ยงเอาเอราวัณตอนนี้เอราวัณเองเขาก็ไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยเขาเพิ่งเห็นแชร์ story เมื่อวันก่อนนะครับได้โพสต์เขานะใส่เสื้อทีมชาติไทยเนี่ยลุยกับฮ่องกงในชุด ยู ยี่สิบสามนะเขาก็โพสต์ทำนองเพลงที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นเพลงแรปนะซึ่งก็เป็นความหมายในเชิงว่าตอนนี้เขาต้องการอยู่คนเดียวนะฮะแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำแล้วก็ต้องลุกขึ้นด้วยในเนื้อเพลงนะมันก็บอกความรู้สึกได้ตอนนี้ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นรถนะเขาอยู่ตรงที่คนขับแต่ไม่สามารถบังคับรถได้แต่เราสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะแต่ส่วนตัวเขาอ่ะไม่ต้องการให้ใครมาช่วยมาดูสิ่งที่เขาเลือกดีกว่าว่าจะพาเขาไปได้ไกลแค่ไหนพวกเขานะครับเปรียบเทียบว่าบอกว่ากูต้องดังแต่ไม่ได้บอกว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนเออคือมั่นใจว่าต้องดังแต่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนตอนเนี้ยกูกำลังมาแล้วรอกูหน่อยประมาณนี้นะในเนื้อเพลงของ Kiss Fight in the Desert อันนั้นไม่ได้บอกว่าเขาพูดนะแต่เขาอธิบายในเรื่องราวจากเพลงนี้มันก็พอจะบ่งบอกได้ว่าอารมณ์ความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะฮะเหมือนกับเราอกหักมาก็บอกแม่นของสิลืม ง่ายๆหรือถ้าเราจีบใครสักคนเรือกักแล้วรักก่อนนะเตเองเราก็ร้องไปใช่ไหมล่ะเออแล้วก็ใส่ story ของเราไปมันก็คงเป็นแบบนั้นซึ่งตอนนี้เขาก็ผมว่าก็เคว้งเหมือนกันเพราะว่าในฟอร์มของ ยู ยี่สิบสาม ก็ไม่เปรี้ยงเท่าที่ควรเหมือนที่เคยเป็นนะครับก็ด้วยโอกาสที่น้อยนิดนะให้โอกาสในเกมแรกที่เจอฮ่องกงในทีมก็จูนกันไม่ติดเลยวันนั้นส่งลงไปสี่จตุรเทพใน ยู ยี่สิบสาม ด้วยซ้ำยศกรบูรพาธนวุฒิโพชัยสยามแยบเอราวัณคือลงไปแล้วเล่นไม่เข้าขากันทีนี้พอมาวันที่สองนิชิกายะก็ปรับทัพใหม่เอาตัวสำรองลงไปเอราวัณที่เป็นตัวจริงในนัดแรกก็ได้ลงช่วงสิบนาทีสุดท้ายก็ดูโค้ชญี่ปุ่นยังไม่ค่อยไว้ใจในเอราวัณสักเท่าไหร่รวมไปถึงวันแรกที่อิชิมาดูด้วยนะไม่รู้ว่าจะไปเข้าตาหรือเปล่าแต่ระดับชื่อว่าขึ้นสู่ชุดใหญ่โอลิมปิกลียงแล้วเนี่ยถ้าเป็นโดยธรรมชาติอย่างถ้าอยู่มาเลเขาเรียกติดแล้วอืมเพราะเจตจำนงก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการดูฟอร์มจาก ยู ยี่สิบสาม ก่อนอยู่ดีนะอ่านั่นคือเรื่องราวของทีมชาติไทยของเรามาต่อกันที่เรื่องราวของลีกนะครับที่เราได้ขายลิขสิทธิ์ไปแล้วก็ได้รับข่าวดีนะครับจากการที่ เอ เอส จัดมินกัฟได้ซื้อลิขสิทธิ์ไทยลีกไปนะฮะอูฟูเลยทีเดียวนะสำหรับรายรับของเราก็มีการเปิดเผยนะครับจากทางประธานฝ่ายบริหารเขาก็บอกว่าเขาจะประกาศไว้นะตรงนี้เลยว่าคนไทยทุกคนจะดูไทยลีกฟรีทุกคนนะเดี๋ยวจะมีการแจ้งรายละเอียดเงื่อนไขทั้งนี้ทำไมถึงให้ดูฟรีนะเขาก็มองว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ฟุตบอลไทยลีกกลับมาคึกคักจุดกระแสนะฮะให้กลับมาเปี้ยงป้างอีกครั้งหนึ่งซึ่งคุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแพ็กเกจพรีเมียร์ลีกนะเพียงแค่ลงทะเบียนผ่านแอป เอ เอส Play หรือ Monomax ก็จะสามารถดูได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญในอนาคตนะครับเขาก็อยากพลิกโฉมบอลไทยสู่เส้นทางที่สดใสด้วย เอ เอส ก็ถ่ายรายการกีฬาระดับชาตินะครับอย่างกีฬาแห่งชาติรวมจะถึงโอลิมปิกด้วยจึงพร้อมมากที่จะนำเสนอคอนเทนต์ฟุตบอลไทยนะก็โอเคครับเชื่อว่าหลายๆคนนะก็พร้อมที่จะสนับสนุนฟุตบอลไทยอยู่แล้วดู Netflix ดูซีรีส์หนักกว่านี้นะจ่ายรายเดือนทุกเดือน <laughs> ฟุตบอลไทยพร้อมอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้เรียกว่าครบถ้วนขบวนความนะฮะสำหรับวงการฟุตบอลไทยเดี๋ยวช่วงบ่ายนะฮะวันนี้บ่ายสามโมงสิบห้านาฬิกาฟุตบอลหญิงไทย ยู สิบเก้า จะเจอกับกัมพูชา ยู สิบเก้า ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเพราะว่ากัมพูชาหวังเข้ารอบอยู่ด้วยจากการชนะไทยถ้าแพ้คือตกรอบเลยทันทีมันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเดี๋ยวมาวิเคราะห์คุยกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า